สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณทางเข้าวัด โคกลำพานนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับอบต.โคกลำพานนะครับตรงนี้เนี่ย ทางเข้าวัดเนี่ยนะครับโคกลำพานน่ะ เขาจะทำเป็นสะพานข้าม จะทำเป็นอุโมงค์ลอดมาเลยนะครับ ตรงนี้แหละที่ทุกคนสงสัยว่าเขาทำอะไรกันเนี่ยทำไม ตรงส่วนที่มีการขยายถนนสายสามหกเที่ยงเมืองลพบุรีเนี่ยครับ ตรงจุดตัดบางจุดเนี่ย ถึงต้องทำเป็น ทางข้ามและทำอุโมงค์แบบนี้นะครับเนื่องจากว่า เขาคงคิดว่าการที่วิ่งตรงไปแล้วทำเป็นทางแยกอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุก็เลยทำเป็นทางข้ามแบบนี้ไปเลยนะครับลองมาดูกันนะครับ นี่นะฝั่งโน้นนี่เขาก็จะไปถนนวิ่งไปเรื่อยพอถึงแยกตรงนี้เป็นทางเข้าวัดโคกลำพานนะครับ วัดโคกลำพานอยู่ตรงนี้นะครับวิ่งเข้าไปนิดนึงนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ทางเข้านะครับเป็นสี่แยกเดิมตอนนี้เขา มาถึงตรงนี้เขาไม่ทำเป็นสี่แยกแล้วเขาก็จะทำเป็นแรมข้ามไปเลยนะครับตรงนี้นะครับนู้นข้ามไปนู่นเลยนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับตรงส่วนนู้นก็จะเป็น แอล จี นู่นเลยนะครับวิ่งเดินไปนู่นแล้ว เนี่ยครับอุโมงค์ทางลอดนะครับก็จะทำด้วยตัว abutment ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นตัว plank girder เอามาวางพาดไว้แล้วก็เท slab topping นะครับเพื่อที่จะทำให้เป็นเป็นพื้นคอนกรีตหลังจากนั้นก็คงจะมีการ pavement เพื่อให้มีความเรียบนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง หาทางขึ้นไม่ได้เลยเอาขึ้นเลยนะครับปุ๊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 บโอ้ยโอ้ยมันกดทิ่มเลย โอเคตรงนี้นะครับเขาก็มีการบดอัด บดอัดมาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อส่วนของ abutment ผมไม่เข้าใจทำไมต้องทำเว้าเข้าไปด้วยนะครับทั้งที่การเว้าตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถจะบดอัดได้นะ นี่เป็นบาร์นะครับก็รับทราบมันอยู่ ขอบเอวตรงนี้ นะฮะ ขึ้นมาบนดูนะ ครับตอนนี้ผม ยืนอยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านบนของแรม สะพานข้ามเลยนะครับ ตรงนี้ทางเข้าวัดโคกลำพานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแรมนะครับตรงส่วนขวามือนี่จะเป็น แอล จี แล้วก็เป็นอบต.โคกลำพานนะครับ นี่คือแรมด้านบนนะฮะ ด้านล่างก็ มีถนน เหมือนกับเป็น local road อยู่ข้างๆนะครับข้างบนนี่ก็ทำเป็น ตัว concrete transition เชื่อมต่อระหว่างสะพาน กับถนน นะครับลงไปแรมข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านบนของตัว ทางข้ามนะครับซึ่งเป็นอุโมงค์นี่นะ เดี๋ยวฝั่งโน้นเขาจะเป็น กำลังบดอัดอยู่ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับเนี่ยฝั่งนี้เสร็จแล้วนะเนี่ย แล้วก็ ด้านนี้กำลังบดอัดอยู่นะครับก็ทำแรมข้าม อุโมงค์ของ ทางเข้าวัด โคกลำพานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ ครับก็รายงานจากบริเวณหน้าอบต.โคกลำพานแล้วก็ บริเวณทางเข้าวัดโคกลำพานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับถนนเลี่ยงเมืองสายสามหก โครงการขยายถนนเลี่ยงเมืองและ รถไฟทางคู่ ลพบุรีปากน้ำโพนะครับสวัสดีครับ